XRP Army มีเฮ ราคาขึ้นแข็งกว่าตลาด เป็นเพราะอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ แชมป์เองครับ
สวัสดีครับ ผมเคครับ
และนี่ก็คือนะครับช่วงคลิปเด็ดนะครับ ประจำช่อง I Learn A Lot นะที่จะมากันทุกวันอาทิตย์เลยนะครับ ก็วันนี้นะพี่เคก็ต้องบอกว่า โอ้โห
อืม
XRP ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยคือวันอังคารที่ ยี่สิบสามเนี่ยพี่ก็
ครับ
ราคา XRP เมื่อคืนนะพี่ก็จัดว่าพุ่ง
แต่แต่สิบเก้าบาทมั้งอ่า
อ่าก็คือขึ้นมีการย่ำฐานแล้วก็ขึ้นมาระดับหนึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งก็สวนทางกับตลาด
ครับ
ตลาดบิตคอยน์อันนู้นนี่นั่นเทกันเลยนะนะพี่
อ่า แดงแดงทั้งตลาด
แต่อันนี้ค่อนข้างที่จะแข็งและยืนขึ้นมาได้ ยังไม่ได้ขึ้นเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าก็ก็ถือว่ายืนได้ดี
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันมีอัปเดตที่พี่จะมาบอกว่าจะเล่าให้ผมฟังเนี่ย
ครับ
มันมีอัปเดตอะไรน่าสนใจพี่
มันมันมีข่าวที่เป็นกระแสบวกในหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของประโยคหนึ่งที่ผู้พิพากษาศาลแขวง น่าจะแปลถูกนะ คือ magistrate judge นะครับเอ่อเขาได้สรุปความหมายของ
อืม
XRP ตามความเข้าใจของเขา
อืม
นะครับ ซึ่งทนายความที่ชื่อว่าเจเรมี่โฮเกนก็เอามาขยายความให้เราฟัง เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเปิดเพื่ออ่านนะครับว่าแกพูดว่าอะไรนะฮะ
อืม
อันนี้เป็น quote from the judge นะครับ My understanding of X R P is that not only does it have a currency value, but it also has a utility, and that utility distinguishes it from Bitcoin and Ether. ก็แปลว่าเขาเข้าใจว่า XRP เนี่ยไม่เพียงแต่ว่ามีความเป็นสกุลเงิน แต่จริงๆแล้วยังมีการใช้งานจริงก็คือ utility ซึ่งการใช้งานของ XRP นั้นเนี่ยทำให้มันแตกต่างจากทั้ง Bitcoin และ Ether
อันนี้คือทางทีมผู้พิพากษาพูดเลย
ครับ อันนี้เป็น Magistrate Judge นะครับ ก็คือ Judge Netburn เป็นเหมือนกับหนึ่ง
อืม
หนึ่ง หนึ่งในทีมก็เป็นเหมือนรองผู้ผู้พิพากษาหลักนะครับ
อืม
ทีนี้เขาสรุปความเข้าใจของเขา
อืม
ซึ่งคำประโยคสำคัญเนี่ยก็คือคำว่า currency ก็เข้าใจว่ามันมันคือสกุลเงิน
อืม
ก็ไม่น่าจะเป็นหุ้น
ก็จากที่ก่อนหน้านี้นะที่คนเข้าใจกันว่า XRP มันถูกฟ้องเรื่องที่ว่ามันไม่ใช่อ่า
ครับ
currency มันเป็นเหมือนอ่าหุ้น
อ่า เป็นหุ้นเป็นหุ้น
อ่าเป็น
แล้ว
<coughs> ครับ
แล้วครั้งนี้มันก็เขาก็บอกอีกว่าเออมันมี utility ก็คือการใช้งาน
อืม
ก็สังคมก็ต้องถามว่าแล้วหุ้นที่ไหนมันมีการใช้งาน
อืม
มันก็ไม่เป็นหุ้น แล้วทีนี้ เอส อี ซี เขาฟ้องในฐานะที่ XRP เป็นหุ้นที่ถูกขายอย่างผิดกฎหมาย
อืม
มันก็ย้อนแย้งกัน อันนี้เป็นประโยคเด็ดอันหนึ่ง
อืม
ซึ่งทำให้ XRP Community ก็พูดตรงๆก็ดีด้ากันนะครับว่าเฮ้ยมันมีผลบวกนะต่อคดี
อ่า <laughs> ซึ่งซึ่งถ้าใครตามอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ว่านี่พี่เคก็เป็นนะ
<laughs> ก็ชอบ เอ็กซ์อาร์
ชอบชอบ เอ็กอาร์พีเป็นการส่วนตัวนะครับก็มีการเก็งอะไรไว้หลายอย่างใน
พีครับ ครับ
XRP มี
ตอนนี้ก็กินน้ำเนี่ยกินโซดาไง
อ๋อ <laughs> ใช่ ทีนี้อ่านอกจากเรื่องที่ผู้พิพากษาพูดแบบนี้แล้วว่า XRP เนี่ยน่าจะเป็น cryptocurrency ไอ้น่าจะเป็น currency
ครับ
อ่ามีอะไรอื่นอีกอัปเดตอีกไหมพี่
เอ่อแล้วก็อาจจะมีเรื่องของที่เอ่อทางผู้พิพากษาเนี่ยอนุญาตให้ทาง เอ่อผู้บริหารของ Ripple นะครับของ
อืม
XRP เนี่ยเขา ยื่นเอ่อสำนวนขอให้ถอดการฟ้องร้องของ เอส อี ซี ต่อตัวผู้บริหารเอง
อืม
ก็คืออลองยื่นมาได้ก็เหมือนกับก็สามารถจะอาจจะเอ่อ ทำให้ผู้บริหารเนี่ยเขาหลุดจากจากการฟ้องร้องครั้งนี้ได้
เหมือนอุทธรณ์
เป็นเออคล้ายๆอุทธรณ์
คล้ายๆอุทธรณ์แต่แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหมอ่าภาษากฎหมายไม่รู้เรียกว่าไงนะแต่ว่าอันนี้เราเข้าใจกันประมาณนี้
ก็เป็นเป็นข่าวดีใช่ครับ ครับ ครับ
ก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้แก้ต่างตัวเอง
อ่ะถูกถูกเออใช้ใช้คำพูด
อ่าเปิดโอกาสให้แก้ต่างตัวเองประมาณนั้น
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เห็น เห็นบอกว่ามีการออก white paper ใหม่
อ่า white paper ใหม่
ของอันนี้ของ XRP เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับของ XRP ก็
อ่า
Ripple เขาบอกว่าใน white paper ใหม่ของเขาเนี่ยว่า XRP เนี่ยพร้อมที่จะเป็น bridging currency
อืม
ให้กับ ซี บี ดี ซี ก็คือ Central Bank Digital Currency
อืม
ก็คือสกุลเงินดิจิทัลของรัฐบาลของธนาคารกลางของทุกๆประเทศ เพราะว่าเวลาที่เรามีคือตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคของสกุลเงินดิจิทัล
ครับ
เอามาแทนเงิน fiat ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน
ครับ
ก็อย่างประเทศไทยก็จะมีโปรเจกต์อินทนนท์นะครับแล้วเราจีนก็จะมีดิจิทัลหยวน
ครับ
ยู เอส ก็มีดิจิทัลดอลลาร์เป็นต้น
ดอยดอยอินทนนท์
ครับ ก็เป็นดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นชื่อโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์อ่านะครับ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ทีนี้ ทีนี้ก็ ปัญหาอย่างหนึ่งในการที่แต่ละ currency เนี่ยเขาจะมี
ครับ
digital currency ของเขาเอง คือเวลาที่แลกไปแลกมานะครับ
ครับ
การที่ XRP เนี่ยวางตัวเองให้เป็น bridging currency ก็คือสามารถทำให้การแลกเปลี่ยนระหว่างสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางต่างๆเนี่ยเป็นไปได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น การ ค่า fee ในการ เปลี่ยนสกุลเงินเนี่ยถูกลง ทีนี้พอ
ข้ามประเทศไปมาถูกลง
ถูกลงและรวดเร็วนะครับ
อืม
ทีนี้ใน white paper ตัวนี้ หลายๆคนหลายๆฝ่ายก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นการที่ XRP เนี่ยเหมือนกับเตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าร่วมกับสิ่งที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ระดับโลก อย่างนี้หรือเปล่า
กับ ธนาคารไหนหรือรัฐบาลไหนหรือเปล่า
หรือทุกธนาคารหรือเปล่า
แค่นี้แค่มีแค่มีข่าวว่าเป็นโปรเจกต์ทดลองมานี่ก็เตรียมตัวสาวกมีเฮนะพี่นะ
คือ <laughs> โลกโลก crypto มันก็ส่วนหนึ่งราคามันก็ขึ้นด้วยข่าวอยู่แล้ว
<laughs> มันมันเล่นด้วยข่าวใช่
เล่นด้วยข่าวถูกไหมฮะพอมันมีข่าวอย่างนี้ออกมา
อืม
มันก็มันก็ทำให้มันเกิดความคาดหวังขึ้น
คาดหวังฮะหลายๆตัวมันก็อย่างนี้หมดบางทีอ่า performance จริงๆมันยังไม่ออกแต่ว่าข่าวมาก่อนแล้วว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้ราคาไปก่อนละครับ
ครับ ครับ ทีนี้ Ripple เนี่ยเขามีเขาวาง positioning ของตัวเขาเองตั้งแต่ต้น
อืม
ว่าเขาทำงานเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ใช่
เรื่องเกี่ยวกับธนาคาร เรื่องเกี่ยวกับการเป็น
ครับ
bridging currency ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าคนที่อ่าน
อืม
white paper ของเขาลึกๆเนี่ย
อืม
พี่ก็อ่านไม่ได้ลึกนะครับ พี่พอพอรู้บ้าง ก็คือเขาวางว่าเขาจะเป็น bridging ของทุกอย่าง คือทุกอย่างในโลกเนี่ยสามารถเป็น ทุกๆอย่างในโลกเนี่ยมันสามารถเป็น digitize เป็น tokenize ได้หมดเอ่อจะเป็นเอ่ออสังหาริมทรัพย์ตึกรามบ้านช่องทองคำเอ่อหุ้น ซึ่งมันต้องมีตัวกลางเป็นเหมือนสะพาน
ครับ
โอน value ข้ามไปข้ามมา แล้วเขาวางว่า XRP เนี่ยจะเป็นตัวนั้น
อืม
แต่ตอนนี้ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดก็คือ Central Bank Digital Currency
อืม
ก็คือสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางทุกประเทศที่จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่
อีกคำถามพี่เอ่อคนหลายคนก็มองว่าการออก
ครับ
white paper อย่างนี้เนี่ย จริงๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ XRP ทำได้คนเดียว
อ่าครับ
หลายๆ currency ก็สามารถทำหลายๆอ่า cryptocurrency ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน ที่จะเป็นอ่าเป็นตัวกลางของ
ครับ
ซี บี ดี ซี
ครับ
พี่มองมุมนี้ว่าไงบ้างพี่
เขาก็ไม่ผิดนะ ซึ่งมันจริงๆมันก็ใช่
อืม
ทีนี้พี่มองว่าเอ่อระยะเวลา คือ XRP เนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว
อืม
แล้วเขาวาง positioning ตรงนี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมาตลอด
ครับ
คนอื่นที่ขึ้นมาเนี่ยเขาสมมติว่ามันขึ้นเพิ่งเพิ่งขึ้นมาใหม่ การที่เขาจะได้ระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง ยังยืนหยัดอยู่ได้
อืม
แม้กระทั่งโดนเรื่องหนักๆ อย่าง เอส อี ซี ฟ้อง
อืม
อย่างเรื่องข่าวร้ายอะไรต่างๆ มาหลายปีเนี่ยยังจะทนได้เหมือน XRP หรือเปล่า มีความมั่นคงเหมือนกันหรือเปล่า
อืม ก็จริงๆ
นะครับ
ถ้าคิดตามที่พี่เคพูดนะครับก็ XRP นี่ก็ถือว่า คือเขาวางตัวเองมากับเรื่องของธนาคารเรื่องของ
ครับ
อ่า ซี บี ดี ซี จริงๆ ก็มันก็ขายขายเดียวกันนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็ถ้าถ้าอย่างที่รู้เนี่ยก็คือตัวไม่ใช่ XRP นะแต่เป็นตัว Ripple Ripple เองนี่ก็เรียกได้ว่ามีความสัมพันธ์กับทางธนาคารเยอะเลย
ใช่ครับ
อ่าไม่ว่าจะทำในเรื่องของโปรเจกต์อย่าง Excurrence ใน เอส ซี บี บ้านเรา
ครับ
อ่าก็ก็เหมือนเหมือนเขาก็เหมือนแบบปูทางพยายามให้อยู่ในในในวงเนี้ยใน marketing ของเขาตรงเนี้ยซึ่งซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นภาษีที่ดีนะพี่นะที่เทียบกับเหรียญอื่นที่เขาไปจับ
ใช่ ครับ
positioning เรื่องอื่นมากกว่า
ใช่
อ่ะ
และถ้าและถ้า XRP หรือ Ripple สามารถผ่านการพิจารณาไต่สวนคดีครั้งนี้ไปได้
อืม
จะเป็น cryptocurrency ตัวแรกที่ได้ regulatory clarity หรือความชัดเจนทางด้านกฎหมาย
อืม
จากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา
อืม
อันนี้มันเป็นสิ่งที่มันไม่ธรรมดา มันเป็นเหมือนกับการ
อืม
set up เพื่อเพื่ออะไรที่มันมีมีโอกาสที่มันจะมั่นคงและใหญ่โตกว่านี้
อืม
ถ้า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 รอดนะ ซึ่งพวกเราเหล่า XRP Army ก็หวังว่าจะผ่านได้ฉลุย
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งพี่ที่ผมเห็น Twitter มาสักพักละ ก็คือในเรื่องของการ relist
ครับ
XRP
ครับ
อันนี้เนี่ยเหมือนเหมือนจะมีติดอยู่หลายที่และตัวใน Twitter ของตัว Flare เองที่เป็น AirDrop ของของอ่า Ripple เนี่ย
ของ XRP ของ Ripple ครับ
XRP เนี่ยก็เขียน hashtag relist ขึ้นมา หลายคนก็มองว่า
ครับ
เฮ้ย หมายความว่า มันจะมีการกลับไป list ใน Exchange ที่อเมริกาหรือเปล่า อันนี้พี่มองไงพี่
คือจริงๆมันมีที่มาที่ไป เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ เอส อี ซี เนี่ยเขาฟ้องเอ่อ Ripple นะครับ
อืม
เอ่อทาง Exchange ใหญ่ๆในอเมริกา แล้วก็ Exchange เล็กๆ ก็เหมือนกันเนี่ยเขาก็กลัวว่าเขาจะโดนความผิดไปด้วย
อืม
เพราะในฐานะที่ขายหุ้นที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึง
อืม
delist XRP ออกไป
อ่า Binance ยู เอส เองก็ delist ใช่ไหมอืม
อ่า delist ออกไปซึ่ง Binance ยู เอส ก็ใหญ่มาก ถูกไหมครับ
อืม
มันก็ทำให้ราคาของ XRP เนี่ยก็ร่วงลงมา
no
ทีนี้ในในการไต่สวนมูลฟ้อง
ครับ
ทาง เอส อี ซี เองก็พูดว่าผู้ที่จะทำผิดกฎหมายของเอ่อด้วยการขายหุ้นที่ผิดกฎหมาย หรือ XRP ตัวนี้
อืม
มีเพียงแค่บริษัท Ripple และผู้บริหารของบริษัท Ripple เท่านั้น
อืม
นั่นก็แปลว่า Exchange ต่างๆ ถ้าคุณเอ่อเปิดให้ซื้อขาย XRP ตามปกติ
อืม
ไม่มีความผิด นี่เป็นคำพูดจากปากของ
อืม
เอส อี ซี เองนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดตรงนี้ออกมาปั๊บ สังคม crypto สังคมที่ XRP Army ก็บอกเลยว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้น Exchange ต่างๆ ก็ relist ได้แล้วสิ
อืม
และถ้า <laughs> Exchange พวกนี้ relist
อืม
ก็เป็นข่าวดีอีกเด้งหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะทำให้ราคาของ XRP เนี่ยมันก็น่าจะขยับขึ้นตามไป
เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือมีคน ถ้าถ้าเกิดเราจะมองในเชิงของนัก ไม่ใช่นักลงทุนหรอกพี่ นักเก็งกำไรอ่าในเชิงของนักเก็งกำไรเนี่ย
อ่ะครับ
ถ้ามองว่าอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้ XRP มันยังไม่ได้ขึ้นแรง
อืม
หลายคนก็เหมือนเข้าไปเก็งแล้วเนี่ย มันพร้อมอาจจะมีข่าวดีสองเด้ง คือในเรื่องแรกคือเรื่องของการ
ครับ
relist
ครับ
ใช่ไหมพี่ relist ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยแน่นอน volume เพิ่ม
ครับ
อ่าคนกลับมาเทรดเหมือนเดิม คนมั่นใจมากขึ้น ยิ่ง list หลาย
ครับ
exchange ก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น
อือฮึ
อันที่สองคือในเรื่องของในเรื่องของศาล ถ้าเกิดว่าตัดสินขึ้นมาจริง
อืม
ๆ ว่าแบรดการ์ลิงเฮาส์เองไม่ได้สามารถที่จะโต้แย้งเรื่องที่เขาถูกกล่าวหาได้แล้วก็ในเรื่องของบริษัท
อือฮึ อือฮึ
Ripple เองที่
อืม
ตัว XRP ไม่ได้เป็นหุ้น
อือฮึ
อันนี้เนี่ยโหผมว่านะพี่นะ
ครับ
โอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าว XRP นะครับที่พี่เคนะครับไปหามาสรุปมานะผมก็ตามนี้หน่อยคือไม่ได้ไม่ได้ตาม XRP อะไรเยอะ แต่ว่าพี่เคเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งนะพี่ในกองกำลัง Army ของ XRP
ครับก็ก็พูดได้อย่างนั้นครับ
อ่าทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยการลงทุนอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับ ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ว่าใครเนี่ยศึกษาแล้วชอบอะไรแบบไหน มันก็เหมือนเราลงทุนในธุรกิจสักตัวหนึ่งเนาะพี่ก็อันนี้เรามั่นใจแบบนี้ใครมั่นใจแบบไหน
ครับ
อันนั้นก็ปล่อยให้เป็นความคิดเห็นไปนะเราก็มีหน้าที่มาไอ้นี่กัน แล้วจริงๆเนี่ยในมุมมองของพวกเราสองคนเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถนำไปใช้ในการลงทุนได้นะครับ
ลงทุน
เป็นเพียงแค่การที่เราเอาข่าวมาเล่ามาอัปเดต
เอาข่าว ครับเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ มีมุมมองของเรานิดหน่อยนะครับว่าเออมันตีความอาจจะได้เป็นแบบนี้
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในครั้งนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย และถ้าเกิดว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวเรื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้เนาะก็แชร์ประสบการณ์กันครับสำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ